สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาสอนใช้งานฟังก์ชัน SUMPRODUCT กันนะคะ ฟังก์ชัน SUMPRODUCT ก็คือการหาผลรวมของผลคูณตัวเลขของชุดข้อมูล โดยจะนำข้อมูลตัวเลขเนี่ยแต่ละตัวมาคูณกันก่อน แล้วค่อยนำเอามาหาผลรวมนะคะ ซึ่งข้อมูลแต่ละชุดนั้นอ่ะจะต้องมีขนาดของ array เท่ากันด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะ สูตรก็คือเท่ากับ sumproduct วงเล็บ array หนึ่ง array ก็คือช่วงของเซลล์ข้อมูลตัวเลขที่ต้องการนำมาคูณ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมายคอมมา array สอง คอมมา array สาม แล้วก็คอมมา array ถัดๆไปตามจำนวนชุดข้อมูลของเรานะคะหลังจากนั้นก็ใส่วงเล็บปิด เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะ ตัวอย่างก็คือ สรุปยอดขายของร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่ง โดยเขาจะมีข้อมูลรายการเบเกอรี่แต่ละชนิดมาให้นะคะ แล้วก็มีจำนวนเบเกอรี่เนาะแต่ละรายการ เสร็จแล้วก็มีราคาต่อหน่วยนะคะตรงนี้เลย ตามโจทย์เขาบอกว่าให้เราหายอดขายของเบเกอรี่ทั้งหมด ก็คือให้หายอดขายของเบเกอรี่ทั้งหมดในร้านอะค่ะว่ามียอดขายเท่าไหร่ ปกติที่เราจะทำกันเลย เราก็อย่างนี้เนาะ เราจะเอารายการของเบเกอรี่แต่ละรายการอะคือเอาจำนวนอะมาคูณราคาต่อหน่วยใช่ไหมคะอ่ะเนี่ยปกติเราทำแบบนี้นะ เดี๋ยวลองใส่เท่ากับเนาะ อันนี้ของโดนัท เราก็เอาจำนวนโดนัทมาคูณกับราคาต่อหน่วยใช่ไหมคะ อย่างนี้ แล้วเราก็จะเอาบราวนี่จนถึงมาการองเนี่ย แต่ละรายการมาคูณกันด้วย ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรา copy สูตรเลยเนาะ มาละอ่าพอเราคูณกันเสร็จละ แต่ละรายการใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาหาผลรวมนะใช่ไหม ปกติเราจะก็จะใช้สูตร sum อ่า ดับเบิลคลิก แล้วเราก็จะลากคลุมทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ย แล้วก็กด enter ปกติเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้สูตร sumproduct มันจะช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้น เดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ ทุกคนพิมพ์เลยค่ะ เท่ากับ sumproduct อ่า มาละ คลิกข้างล่างได้เลยค่ะ sumproduct แล้วเขาบอกว่าให้เราใส่ array หนึ่ง array หนึ่ง ก็คือเป็นช่วงของเซลล์ข้อมูลตัวเลขนะคะ ที่ที่เราจะต้องการนำมาคูณเนาะ ก็คือเป็นจำนวน อ่า เราลากคลุมเลยค่ะ จำนวนทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็ใส่คอมมาค่ะ Array สอง ก็คือเป็นช่วงของเซลล์ข้อมูลตัวเลขที่สอง ก็คือจะเป็นราคาต่อหน่วยใช่ไหมคะอ่าเราลากคลุมได้เลยนะ ราคาต่อหน่วย อ่าอันนี้เรามีช่วงของเซลล์ข้อมูลแค่สองชุดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กด enter ได้เลย เห็นไหมคะ เนี่ยได้เท่ากันเลย สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ อันนี้ก็เป็นสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ ช่วยทุกคนทำงานได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะ ขอบคุณมากค่ะ